โอ้โห ไอ้ไอ้นี่ก็แย่นะครับเราจะรวมตัวไปไล่รัฐบาลหรือเปล่าเห็นกำลังก่อวอร์ดกันอยู่แต่ว่าที่แน่ๆนี่เราทำท่าจะเสียดินแดนเละเทะเลยนะครับเพราะว่าตัวฝ่ายนักการเมืองเขาไม่ได้สู้อะไรเลยเห็นว่าจะคืน
ก็ตอนนี้เรื่องดินแดงนี่ก็เริ่มชัดเจนแล้วครับเราเอาคืนไม่ได้ที่เขมรยึดไปเราเอาคืนไม่ได้ต้องเจรจากันไปอีกสักห้าสิบปีร้อยสองร้อยปีก็ไม่รู้แหละ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
และใครทำให้เสียดินแดนล่ะครับ
เอ่อก็ไอคนที่สั่งให้หยุดยิงครับ ก็
นั่นแหละครับ
นั่นดิครับแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละครับท่านไพศาลผมก็อึดอัดจังเลยทหารเก่าเซ็ง
ก็ตอนนี้คนอึดอัดกันทั้งประเทศนะครับพี่
เออ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง
อึดอัดกันทั้งประเทศ
เราเราเราก็ต้อง
มันรอมันรอประกายไฟหนึ่งจุดขึ้นตรงนั้นเองเลยครับเดี๋ยวมันก็ไหม้ลามทุ่งอย่างรวดเร็ว
อ๋อ
อย่างที่เขาบอกว่าประกายไฟน้อยไหม้ลามทุ่งได้ครับ
อ๋อ เออ
มันจะลุกกระพือโหมอย่างรวดเร็ว
อืม ถามความรู้สึกท่านเลยนะครับความรู้สึกนะครับส่วนตัวเลยเนี่ยท่านว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเป็นในทางที่ดีขึ้นไหมทั้งสแกมเมอร์ทั้งบ้าบอคอแตกทุจริตคอร์รัปชันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ถ้าให้การเมืองปล่อยไปตามวิถีการเมืองอย่างนี้นะครับ ไอ้น้ำสกปรกเนี่ยมันจะซักฟอกเสื้อผ้าให้สะอาดได้ไม่ได้ชั้นใด ไอ้การเมืองที่สกปรกอย่างนี้นะครับมันไม่สามารถให้กำเนิดรัฐบาลของประชาชนได้
อืม
เราต้องรอถึงเวลานั้นครับ
ครับถ้างั้น
แต่ว่าระบบที่เป็นแบบนี้มันก็ไม่สามารถยืนอยู่ได้มันต้องล้มพินาศไปในไม่ช้านี่แหละครับ
ครับถ้างั้น เราผู้เฒ่า ท่านไพศาลกับผมเราก็ต้องไปช่วยกันสู้กับมันนะครับท่านไพศาล ต้องไปช่วยกันสู้กับมันครับครับ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้นักสู้ของประชาชนทุกคนครับ
ครับครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านไพศาลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับเราต้องไปสู้กันแล้วนะครับไม่ไหวแล้วปล่อยมันอยู่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหไอ้หาบเดินไปไหนโดนเขาหาว่าเป็นไอ้สแกมเมอร์แปลว่าผู้หลอกสแกมเมอร์คือการหลอกลวงเออแล้วก็เขาก็บอกสแกมเมอร์จริงไอ้นี่เป็นคนหลอกลวงเฮ้ยหลอกลวงแล้วไม่ดำเนินการทำอะไรเออดูดิครับแค่น้ำท่วมปีนี้แม่งท่วมสามครั้งอะท่วมสามครั้งและครั้งที่สามนี่หนักเลยถึงกระทั่ง ชาวบ้านที่อยุธยาประท้วงเลยอะครับมาประท้วงเลยว่าโอ้ไม่ไหวแล้วกวาดกวาดบ้านทำความสะอาดเสร็จมาอีกกวาดบ้านทำความสะอาดเสร็จมาอีกแล้วผู้สื่อข่าวไปถามท่านนายกอนุทินกำลังจะขึ้นเครื่องบินไปสิงคโปร์ช่วยดูเวลาไม่มีเวลาแล้วไม่พูดเลยเออเฮ้ยเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเดือดร้อนก็ช่างพ่อช่างแม่งเหรอวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเราจะปล่อยไว้อะไรกันนักหนา ก็ไอ้ฝนมันก็ไหนก็อ้างว่าตกไม่มากเหมือนปีห้าสี่ตกไม่มากเหมือนปีห้าสี่แล้วมันโคตรพ่อโคตรแม่งปล่อยน้ำมาได้ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีท่วมชิบหายวายทะเลหมดที่เมืองนนท์ร้านขายก๋วยเตี๋ยวริมริมแม่น้ำเจ้าพระยาขอโทษนะครับนั่งแดกต้องขัดสมาธินะครับ แม่งน้ำครึ่งแข้งอ่ะไอ้ห่าปรากฏว่าแดกก๋วยเตี๋ยวเสร็จกลับไปบ้านฮ่องกงฟู้ดแดกเลยหนักกว่าเก่าอีกอะเนี่ยเออแล้วไงแล้วก็แดกไปดิเรื่องของมึงดิอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปฮ่องกงฟู้ดไปดิน้ำท่วมหมดปากกปากเกร็ดสี่ห้าแยกปากเกร็ดปากเกร็ดอะไรเนี่ยท่วมชิบหายหมดปทุมร้านกุ้งเต้นเต้นอะไรกุ้งไม่ต้องเต้นแล้วโอ้โหแม่งอยู่แต่ในน้ำอ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับ อยุธยาท่วมสามเดือนแล้วแม่น้ำน้อยเขาบอกว่าสามเดือนแม่น้ำน้อยท่วมเต็มเต็มอนุทินก็แบะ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 ไปเรื่อยๆแม่ทัพน้ำท่วมยังไม่ได้ตั้งเลยไอ้ชิบหาย โอ้โห แม่งเชื่อแล้ววันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยมีแต่ข่าวจะเสียดินแดนจะคืน นักโทษเฉลยศึกเฉลยอะไรนี่ไปโดยโอ้ยคือไม่อยากจะพูดเลยทำไมมันหมูนะกลายเป็นไม่ใช่รัฐบาลหนูแล้วนะครับกลายเป็นรัฐบาลหมู หมูเลย แม่งแล้วไม่ใช่หมูธรรมดาหมูวิ่งชนบางตอด้วยเวรเลยไอ้หมูวิ่งหลบทางอื่นยังพอรอดเสือกวิ่งชนบางตอแล้วมันจะไปรอดยังไงครับเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนน้ำก็ท่วมโอ้ยแต่กลับเขาบอกว่าตั้งคณะกรรมการ เอ็ม โอ ยู สิบห้าหน่วยงานแล้วแก้ปัญหาได้แล้ว มันพูดอะไรของมันวันนี้ เออแล้วบอกเศรษฐกิจดีแล้วเพราะคนละครึ่งใช่คนละครึ่งเศรษฐกิจดีแต่มันดีขึ้นนิดเดียวโครงการประชานิยมแจกแล้วมันก็หมดเห็นด้วยช่วยแต่เงินมันหมดแล้วนะแล้วมึงจะเอาที่ไหนมาแจกไอ้แจกชุดแรกเนี่ยไม่รู้จะรอดไม่รอดนะเนี่ย โดนเข้าไปแบบไม่รู้โดนมาตราหนึ่งสี่สี่อะไรไม่รู้รอดหรือเปล่าอ่ะอ้าว โอ้แล้วมันอะไรกันนักหนา เบื่อไว้แล้วเป็นประชาชนคนไทยไปโดนจับที่ไหนหรือว่าโดนหลอกไปซวยนะมึงช่วยตัวเองแต่ประชาชนเขมรขอโทษรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเป็นผู้หญิงพา หน่วยรบพิเศษ Special Force มาบุกเลย เรามีบ้างไหม ทั้งที่ทหารเรานี่เก่งมากหมวกแดงหมวกเขียวอะไรอะนาวิกโยธินของทหารเรือก็เก่งมากเราเคยได้ทำบ้างไหม เห็นบอกว่าขอไปแต่เขาไม่ให้ไปนักการเมืองไม่ให้ไปก็เอาง่ายๆตอนนี้มันหมดอำนาจแล้วบุกบ้านแม่งเลยไหมล่ะเออ ยุยุให้แม่ทัพประกาศกฎอัยการศึกบุกบ้านแม่งเลย แม่มันดูมันเจ็บใจจริงๆเลยนะก็เกิดเป็นคนไทยโดนประเทศเล็กๆอย่างเขมรขู่แล้วขู่อีกขู่แล้วขู่อีกเดินผ่านมันต้องตัวงอตัวงองอกองอขิงจะทำอะไรบอกเดี๋ยวฟ้องสหประชาชาตินะเดี๋ยวฟ้องอาเซียนนะอู้โคตรพ่อโคตรแม่งจะฟ้องจังแต่ที่มันละเมิด เอ็ม โอ ยู หกร้อยครั้งมันบอกเรื่องกูไม่ใช่เรื่องมึงไอ้ควายเออมีเขาเปล่าวะเฮ้ยแม่งมีเขาเปล่าวะเนี่ย เออสงสัยจริงอย่างที่มันว่าเว้ยต้องจับดูเว้ยว่าเรามีเขาหรือเปล่าต้องร้องเพลงไหมหากวันนี้ยังมีเขาอยู่โอ้ย นายนายใจเอาละต้องลงไปรู้ทันการเมืองไทยต้องสู้อย่างเดียวนะครับเพราะนักการเมืองตอนนี้มันหน้าด้านนักมันเดินทุกอย่างเละเทะมาก